สวัสดีวันที่สิบ ช่างเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีจริงๆ ถามสิว่าใครจะยอม ไม่ยอมหรอก มานี่ มาเป็นอาหารของพี่ซะดีๆ น้องจะนอนว่ะ ฮ่า จ้างให้ก็จับไม่ทันหรอก เอ้ย ไฟดับ ไฟดับ แต่เผอิญว่าพี่อยู่ตรงจุดเกิดอะนะ คือแบบเราไม่จำเป็นต้องจุดไฟก็ได้ป่ะ เราไม่มีท่อนไม้ไง แย่จัง ขออนุญาตคราฟเก็บไว้ก่อน นี่ไง ไอ้พวกนี้ไง ไม่ได้อีก โอเค งั้นก็รอให้มันสว่างกันแล้วกัน ทำไม เราจะสมานฉันท์กันไม่ได้เลยหรือ เราจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้เลยหรือ ทำไม ทำไม ช่วยทำนายอนาคตให้ข้าหน่อยสิ ว่าวันนี้มันจะเป็นยังไง โอ้ ปวดหัว ไปดีกว่า เริ่มต้นเช้าวันใหม่ของวันที่ สิบเอ็ด นั่นเอง เราจะออกเดินทางผจญภัยไปในจุด จุดไหนนะที่เรามาร์กไว้วันก่อน ขอดูแมปหน่อยสิ เราจะ รู้สึกว่าตรงนี้มันจะทะลุไม่ได้หรือเปล่า โอเค ลอง เราต้องเดินขึ้นไป เดินขึ้นไป เพราะตอนนี้มันเป็นน้ำหมดเลยนี่นา ค่าสติลดลง ขอต้นไม้ใหญ่หน่อย น้องมันคอยเที่ยวตามเราเว้ย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าทำไม เดี๋ยวเราต้องไปหาอาหาร แวะไปที่บ้านคุณหมูก่อนดีกว่า ใช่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  ขออนุญาตไปเก็บของฟาร์มที่บ้านคุณหมูก่อน นี่ตรงนี้ก็ได้นี่นะ กินเลย เพิ่มเยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่อะไรอ่ะ มันไม่ได้พวก เขาเรียกว่าอะไรนะ อาหารเลยอ่ะ ไก่ อืม ไม่ตามแล้วเหนื่อย ไปบ้านคุณหมู ไปบ้านคุณหมู สวัสดีครับ เอ่อ แวะมาดูฟาร์มหน่อยนะครับ นี่ เราจะมาฟาร์มพวกหญ้า กินเลย ฟัน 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 โอเค ไปดีกว่า มันจะใกล้ข้ามไปวันที่ สิบสอง แล้วเนี่ย แถวนี้มีอะไรให้เล่นบ้างนะ เนี่ยเราข้ามไปได้เนี่ย เหมือนเราเคยจะไปแล้วด้วยนะ หรือเปล่า ไม่นี่หว่า ก็ยังเป็นดินแดนของคุณหมูอยู่เหรอเนี่ย ก็ยังไม่เข้าใจอะไรหลายๆอย่าง เฮ้ย เหมือนเราจะเข้าเขตแดนอะไรสักอย่าง นี่อะไรอะ เก็บดอกไม้ได้ไหม เอามาแทนอันนี้ ทิ้งไปทิ้งไป เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกินอ่ะ ขอเก็บมากินหน่อย เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรอะ เก็บก่อน เก็บก่อนทุกคน ตัวอะไรอะ กินก่อน เฮ้ย ไอ้นี่อีกแล้ว หลุดยาก โอ้ยเย็นแล้วอะ แป๊บเดียวเอง เราจะมาตั้งแคมป์แถวนี้แหละ เราแค่จะมาขุดหาพวกแบบทองอะไรพวกเนี้ย นี่มันดงอะไรอะ เหมือนเราเคยมาแล้วแฮะ ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำ ใช่จริงด้วย ขอดูแมปหน่อย เดินทะลุขึ้นไปเหรอ มันก็ยังเป็นแม่น้ำอยู่อะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำแล้ว น้ำ น้ำ จุดนี้มันก็เป็นไอ้นี่ไงเชื่อมกันที่มันอันตรายอะ มันไม่มีที่ให้เราไปแล้วนะทุกคน นอกจากว่าเราจะทำเรือแล้วข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นเราภารกิจของเราต้องทำเรือ แต่ก่อนที่เราจะทำเรือได้เราต้องคราฟเครื่องมือวิทยาศาสตร์ก่อนอะ ใช่ไหม นี่ไงเรือ นี่คืออะไรอะ ต้องการกระดาน เชือก แล้วก็หอยเชลล์ เฮ้ย เราจะทำเรือนะ ก็ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย หยุดไม่ได้เราต้องไปต่อ เนี่ยแถวนี้เราเคยเดินมาแล้ว มันเริ่มไม่มีอะไรแล้วไง สำรวจแมปแบบ ตรงนี้คืออะไร ถ้าเราจะเดินไปข้างล่างตรงนี้เหรอ มันก็เป็นน้ำอยู่ดีแฮะ ข้างล่างเลย โห จุดเกิดเลยนะ ไกลอยู่นะเนี่ย แปลว่าเราเดินมาผิดทาง เราต้องเดินลงไปข้างล่างนะทุกคน เบอร์รี่หน่อยได้ไหม ก่อนที่เราจะเดินลงไปข้างล่าง เราก็ต้องมาทำการเก็บเบอร์รี่เอาไว้ก่อน เพื่อประทังชีวิตในการเดินทางของเรา ถ้าไม่งั้นหิวตายแน่ๆเลย โอเค ค่าสติอะไรหลายๆอย่างมันเริ่มลดลง มันแปลกๆเนาะ เปลี่ยนมันถือดาบ เฮ้ยเนี่ยมันเดินทะลุมาได้เนี่ย เริ่มมืดแล้ว เฮ้ยฟ้าผ่า จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยแต่นี้เราไม่เคยมา บรรยากาศมันน่ากลัวยังไงไม่รู้ จุดไฟเผา ขออนุญาตสร้างแคมป์ไฟตรงนี้ละกัน เพราะเราจะทำการทำอาหารหน่อย นี่ เนื้อย่างอร่อยอร่อย งำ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  อ่า อร่อยซะจริงๆ มันคือตัวอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย ฟ้าผ่า แล้วเมื่อกี้จังหวะ ผ่าโดนเราเต็มๆ เฮ้ย บ้าเอ้ย ว้าย อย่านะ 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 อย่าทำเรานะ ฮ่า สวัสดีวันที่สิบสอง เฮ้ย นี่เราหลงเข้ามาในดินแดน อันตรายอีกแล้ว มันคือตัวอะไรอ่ะ ตีมันได้ปะ มันก็หนีเราอยู่ดี เฮ้ย ฟ้าผ่า น้องหนีเราอะ เรา เราทำอะไรน้องไม่ได้ เฮ้ย ดงกินคน เดินอย่างระมัดระวัง แถวนี้มันมีสิ่งที่ไม่คาดคิดอยู่ ไปไม่ได้อะ มันต้องมีเรือ แถวนี้เป็น เราเรียกมันว่าแดนมรณะ ดินแดนของสัตว์อันตรายต่างๆ นี่ไม่มีปลาอยู่ใน เอ้ย มันเหมือนไม่ใช่ปลาเลยแฮะ เหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ขออนุญาตเก็บ เอาไว้กินตอนหิว กินเบอร์รี่หน่อย งำ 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 โอเค เฮ้ย มันจะกินเรา โอ้ย มันเป็นปีศาจ มันเป็นปีศาจ เฮ้ย หนีก่อน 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 โอ้ย เราจะมาตายเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ หมดแล้วอ่ะ มันก็เชื่อมกัน น้ำใช่ไหม ข้างล่างตอนนั้นก็คือน้ำ นี่เราเปิดแมปมาได้เยอะแล้วเหมือนกันนะเนี่ย มันยังมีแมปให้เราไปอีกเยอะเลย สรุปมันก็ไม่มีอะไรให้เราเลย เราเดินเปิดแมปไปทั่วแล้วอ่ะ เราต้องเดินขึ้นไปข้างบนอีกเหรอ ข้างบนตรงนั้นมันก็ไม่มีอะไรนี่นา ก็ลองขึ้นไปกันแล้วกัน เดินไปวันๆ อุ้ย ทำไมแถวนี้ฟ้าผ่า สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ว้า อ้า อ้า อุ้ย อุ้ย เราหลุดเข้ามาที่ไหนกันเนี่ย ฟ้ามันผ่า เราก็เลยเข้ามาอยู่ในถ้ำก่อน นี่อะไรอ่ะ มีทางไปแค่นี้เองเหรอ อ๋อ เราสามารถเจาะได้ อาจจะมีทองให้เราก็ได้ มาละ ขุด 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 มันคือ ทอง และแล้วเราก็ได้ทองแล้ว ฮ่า สามารถกินได้ กินกีบใบไม้น่ะ เราได้ทองแล้ว จะมืดแล้วอ่ะ รีบออกจากที่นี่ดีกว่า ทองเต็มเลย เอ้า ครับก่อน ทีนี้ เอ้ย แผ่นดินไหว ขอบคุณนะ ได้ทองมาแล้ว ไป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 กลับบ้าน เราจะไปตั้งหลักปักฐานที่ไหนดีเนี่ย และแล้วเราก็ได้ทองมาแล้วในวันที่สิบสอง ฮ่าฮ่าฮ่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นไงล่ะ แต่ว่าแต่บ้านเราอยู่ไหนอ่ะ โอ้ยไกลอยู่นะ เราไปตั้งแคมป์อยู่แถวบ้านเราดีกว่า จะอยู่ที่ไหน และจะสุขใจเท่าบ้าน โอ้ย ทำไมฟ้ามันผ่าอีกแล้วอ่ะ เดินไปเดินมาฟ้าผ่า เราจะคาบเรือ เราจะหาของมาทำเรือ เราจะข้ามไปอีกฝั่งนึง เราจะเฉิดจะฉายแล้วรอบนี้ โอ้เดินไกลแฮะ ต่อไปก็จะเป็นฤดูหนาวหรือเปล่านะ ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วง เจอไอ้น้องจิ้งจอกนี่แหละ ทำเบ็ดมาตกปงตกปลา เก็บยงเก็บหญ้า เลี้ยงชงเลี้ยงชีพ นะ มา เรามาตั้งแคมป์กันตรงศพเรานี่แหละ เราต้องการท่อนไม้โถ่เอ้ย ไปหาท่อนไม้ก่อน ไปหาท่อนไม้ก่อน นี่ก็ได้มั้ง อ้าว ซะงั้น ใช่ไหม ไม่ใช่ ฮ่า แย่จัง และในเช้าของวันที่สิบสองของเรา เอาละ ใกล้จะมืดแล้ว เฮ้ย นี่เราสามารถคราฟกองไฟได้แล้วนี่นา เดี๋ยวเราจะคราฟกองไฟแล้วก็วางเอาไว้แถวๆนี้ก็แล้วกัน ก่อนที่จะรุ่งสาง เดี๋ยววันที่สิบสาม เราจะออกไปผจญภัยกัน ในสิ่งที่เราคิดไว้ในตอนแรกก็คือ เฮ้ย นี่มันมือของใครอะ เอ้า มันมาขโมยไฟของเราน่ะ เติมเชื้อเพลิงด้วยกิ่งไม้แล้วกัน อยากสร้างหีบอะ มันต้องใช้กระดาน กระดานก็คราฟเอาจากท่อนไม้หรือเปล่า เราต้องไปหาเก็บท่อนไม้เยอะๆหน่อย <laughs> น้องน่ารักแฮะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ได้เข็มทิศมาแล้ว แต่เราสร้างมาทำไมน่ะ เช้าวันที่สิบสาม ได้เริ่มต้นขึ้น ในวันนี้เราก็จะทำการออกเดินทางสำรวจโลกภายนอกกันอีก ซึ่งเราก็เปิดแมปไปได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เอาของในกระเป๋าทิ้งๆที่มันไม่สำคัญ ให้ช่องมันโล่งๆหน่อย เอ้ย แล้วเราก็เดินมาเจอกับตัวอะไรก็ไม่รู้ที่มันปล่อยสายฟ้าได้น่ะ สิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดก็เกิดขึ้น กำลังหิวๆอยู่ ก็ได้ของกินซะงั้น แล้วก็แบบว่าย่างสุกเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ เราก็แค่ทำการรอน่ะ แล้วก็ดูมวย รอกิน เอ้ย แล้วก็โดนเราเฉยเลย เราคงยืนอยู่ใกล้เกินไปละมั้ง วิ่งไปเรื่อยๆ เก็บของแล้วก็กินไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราใกล้ตายแล้วนะทุกคน ทุกคนคิดว่าเราจะตายไหม แน่นอน เราตายอยู่แล้ว เราไม่มีทางรอดได้แน่ๆ เช้าวันที่สิบสาม ช่างโหดร้ายสำหรับเราซะจริงๆ เก็บของทุกอย่างที่สามารถเก็บได้ แล้วก็กินกินกินระหว่างทางที่เรากำลังเดิน เท่าที่รู้ในตอนนี้ก็คือที่เราสามารถหาเก็บกินได้ก็จะมีพวกแครอทหรือเปล่านะอันนั้นนะ แล้วก็พวกแบบกีบไม้ พวกดอกไม้ มันเพิ่มทีละหนึ่งเองอะ พวกสัตว์หรืออาหารสัตว์เราก็ไม่ค่อยที่จะกิน แล้วเราไม่ค่อยเจอน้อง แล้วเราก็ไม่กล้าฆ่าน้อง สงสาร ถ้าเราเจอไอ้ตัวสีชมพูเมื่อไหร่ รีบเดินห่างจากมันเลย อ้อ การเดินทางยังอีกแสนยาวไกล เหรียญเหรียญเราต้องเก็บเหรียญสะสมเอาไว้ เพราะเราจะได้ไปซื้ออาหาร เหรียญมีประโยชน์นะ เพิ่งจะรู้เหมือนกันว่ามันมีประโยชน์ ก็ตอนที่เข้าไปในบ้านของพวกหมู เพราะว่าเขาขายอาหาร ขายของใช้อะไรพวกนี้ พวกไม่กี่เหรียญหรอก รู้สึกว่าเหรียญมันก็จะ drop จากพวก monster ในป่าพวกนี้แหละ ส่วนมากจะเป็นนกนะที่เอามาวางไว้ให้ ต้องคอยสังเกตดีๆ โอ้ จะเย็นแล้ว เวลาเดินเร็วจังเลยแฮะ เวลานี้เราก็เดินเรื่อยๆ สำรวจแล้วก็เปิด map อุ๊ย แล้วเราก็เจอของดีน่ะที่เจาะ เราก็เจาะซะเลย ได้ทรัพยากรไปอีก เอาไว้ไปคราฟของ เราไม่ตายง่ายๆอยู่แล้วถ้าเราไม่ซน ก็ยังคงเก็บของไปเรื่อยๆ เก็บอาหาร มืดแล้ว แล้ว แล้วเราไม่มีที่คราฟขบเพลิงอะ เช้าของวันที่สิบห้า ตอนนี้ใกล้จะตายแล้ว เรากำลังโดนความมืดกัดกินเรา เป็นวันที่โหดร้ายสำหรับเราทุกวันเลย อ้า ปล่อยฉันไป จะตายที่ไหนก็ขอให้ตายที่บ้านก็แล้วกัน เออ เช้าวันใหม่ของวันที่สิบห้า ก็ยังฟาร์มแล้วก็เก็บของไปเรื่อยๆ พวกหญ้าพวกนี้เราไม่สามารถเก็บได้เองถ้าเราไม่มีดาบหรืออาวุธ ก็ยังคงฟาร์มเก็บหญ้าไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวเรารอให้เป็นเช้าที่สิบหก แล้วเราก็จะไปเก็บท่อนไม้ ว้า แล้วเราก็ชอบเดินมาในโซนเนี้ย เราก็ชอบโดนฟ้าผ่า ใกล้จะเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวแล้ว แล้วเราก็มาในเช้าของวันที่สิบหก ทำไมมันหายากจังทรัพยากรอะ วันนี้วันที่สิบหกแล้ว เดินเดินไปมันไม่ค่อยมีอะไรเลย แล้วเราจะเอารอดจากพวกค่าสติพวกนี้ได้ยังไง มัน เราไม่รู้เราจะทำยังไงให้มันเพิ่มอะทุกคน วันที่สิบเจ็ดเราก็ยังเดินไปเรื่อยๆ ทำไมทรัพยากรมันหายากอย่างนี้ เออ ไฟช็อตอีกแล้ว ก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากเหมือนเดิมเช่นเคย วิ่งไปแล้วก็วิ่งมา นี่ไง แล้ววันที่สิบเจ็ดเราก็เจอท่อนไม้สักที ว่าเราสามารถปลูกได้ด้วย แต่เราไม่ทำหรอก เราจะตัดไม้ โอ้ มืดแล้ว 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 ครับ ครับ โอ้ย เกือบไม่รอด การเอาตัวรอดของเราเป็นศูนย์ มา เช้าของวันที่สิบแปด ว้า แค่อยากจะกินไข่ก็แค่นั้นเองครับ โห พอเราตีเจ้าไก่ เจ้าหมูก็วิ่งไล่ตามเรา เป็นจำนวนมาก เหมือนเป็นพวกทหารมากกว่า เหมือนแบบมันอยู่ในเขตของพวกเขาที่เขากำลังดูแลอยู่ ซึ่งเราก็หิวเนาะ เราก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก มันคือการเอาชีวิตรอดน่ะ ขออีกตัวนึง ดี สนุกดี สีสัน วันนี้ก็วันที่สิบแปดแล้ว เราก็บังเอิญไปเจอกับ มันเป็นเชือกหรือเปล่าน่ะ ดีจัง เราเจอเชือกตั้งสามอันเนี่ย แต่มันยากที่เราจะเข้าไปเอา มันมี มันมีพืชกินคนน่ะ ใช่ป่ะ ดูดิ พร้อมที่จะเขมือบเราได้ทุกเวลา โอ้ แล้วก็เดินมาเจอกับแท่นบูชาอะไรสักอย่าง เดินเข้ามาในดินแดนป่าต้องห้ามอีกแล้ว ไม่รู้ว่ามันคือดินแดนอะไรนะ แต่เราเรียกว่ามันดินแดนต้องห้าม ว้าว คิงคอง เฮ้ย มันเหมือนแมงมุมเลยปะ แมงมุมผสมกับหมีดำอะไรอย่างงี้ป่ะ เดินลงมาข้างในถ้ำ แน่นอนว่าเราจะต้องเจอกับหิน เฮ้ย แล้วก็เพชรด้วย ว้าว เป็นเรื่องที่ดีแฮะ ดี ถือว่าดี เย็นแล้ว จะมืดแล้ว โอ้ จากที่หาทองมาเป็นระยะเวลาหลายวัน รีบออกไปจากที่นี่ดีกว่า เฮ้ย มันเป็นทางตันอีกแล้วอ่ะ เป็นแม่น้ำอ่ะ ไป รีบออกไปจากที่นี่ การที่เราจะมีชีวิตรอดในแต่ละวันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ กว่าจะเจอทรัพยากรแต่ละอย่างที่เราจะเอามาครับ โคตรจะตึง ตัวคนเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ โอ้ยมืดแล้ว โอเค งำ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  อยากทำฟาร์ม อยากทำที่ตั้งจังเลย แต่ยังไม่เจอทำเลดีๆ ที่จะสร้างบ้าน เป็นหลักเป็นแหล่งสักที ก็ยังคงเดินเปิดแมปไปเรื่อยๆ เผื่อจะเจออะไรดีๆ แล้วเราทิ้งของเอาไว้เต็มเลยในจุดเกิดอ่ะ มันเยอะเกินไง เราก็จะหาพวกท่อนไม้นี่แหละ ที่จะเอาไปคราฟเป็นกระเป๋า เป็นหีบ เพื่อเก็บของ ว้าย ไฟหมด ไอ้พวกลูกตาสีดำๆนี่มันคืออะไรนะ โอเค เช้าวันใหม่ของวันที่สิบเก้า โอ้ แล้ววันนี้เราก็เจอกับพวกกิ่งไม้เต็มไปหมดเลย หลังจากที่หามาอยู่พักใหญ่ มันต้องเจอพวกต้นไม้แถวนี้บ้างแล้วนะ เก็บเก็บเก็บไว้ก่อน ใกล้จะเต็มกระเป๋าแล้วเหมือนกันนะเนี่ย กระเป๋าลูกนิดเดียว มันสามารถเก็บสูงสุดได้ทั้งหมดกี่ชิ้น สี่สิบหรือเปล่า อย่างละสี่สิบ เก็บตุนๆไว้ก่อน เพราะว่าแถวที่พักเรามันไม่ค่อยมี นี่ไงเหรียญ เราสามารถมาซื้อสิ่งของได้จากร้านค้าของคุณหมู โห อาหารเต็มไปหมดเลย เรามีอยู่ทั้งหมด สิบสี่ เหรียญ ขออนุญาตขโมยของกินในขณะที่เขากำลังนั่งเพลิดเพลินอยู่ อุ้ย ขากบมันกินดิบๆไม่ได้ โอ้ หน้ามืดเลยทุกคน ตอนแรกตกใจ นึกว่ามันจะมาตีเรา ทั้งๆที่เราจ่ายตังค์ไปแล้ว แต่เปล่า เขาเดินมาวางสินค้าน่ะ อ่ะ แล้วเราก็ใช้เหรียญอย่างคุ้มค่า ค่าสติเราลดลง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเพิ่มน้องยังไง อีกไม่นานเราคงตายแน่ๆเลย อ้อ อ้อ ลาก่อนวันที่สิบเก้า แล้วมันไกลมากเลยจากจุดเกิดอ่ะ โอเค สวัสดีวันที่ยี่สิบแบบรวดเร็ว เริ่มเข้าสู่ในช่วงของฤดูหนาวแล้ว เราสามารถสวมเสื้อผ้าหรืออะไรได้บ้างไหม ได้หมวกมาชิ้นหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันจะกันได้แค่ไหน แฮะ อากาศชื้นน่ะ เริ่มทำการมองมองหาที่พักจริงๆจังๆ สวัสดีเช้าของวันที่ยี่สิบเอ็ด วันนี้ก็ยังเป็นวันที่เราเดินไปเรื่อยๆอยู่เช่นเคย แล้วก็เข้าสู่ในช่วงของหน้าหนาวแล้วด้วย เราต้องหาที่อยู่แบบจริงๆจังๆแล้วแหละ โอ๊ย ตัวนี้มันตอมเราอีกแล้วทุกคน น่ารำคาญชะมัดเลย แล้วเราก็ไม่รู้วิธีที่จะสลัดน้องออกได้ด้วย ยังไงซะ เรื่องราวของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ แล้ววันที่ ยี่สิบสอง จะกลับมาใน part หน้า